ครับสวัสดีครับสวัสดีนะน้องตกปลาคลิปวิดีโอนี้ครับผมนอต ได้เครื่องมาแล้วครับนะนี่ครับ เป็นเจ้าเครื่อง Tohatsu ครับนะเดี๋ยวจะมาทำคลิป ตั้งแต่แกะกล่องยันติดเครื่องเลยครับนะก็เป็นการรีวิวและเป็นการถ่ายคลิปการแกะกล่องนะครับเขาเขียนหน้ากล่องว่าให้ถ่ายคลิปก่อนแกะกล่องครับโอเคครับลองแกะครับ อยู่เข้ามาใกล้ ก็เป็นเครื่อง Tohatsu ที่ผมเลือกครับเป็น15แรง หาง17ครับนะ ผมก็จะมาจับกับเจ้าเรือคิมเปิลครับ330ตัวนี้ผมก็สั่งมาจากเพจสุรพลมารีนครับนะ ได้มาในราคาพิเศษครับ รู้สึกว่าจะเป็นโปรโมชั่นช่วงวันฮาโลวีนหมดไปเมื่อวานนี้ครับโปรโมชั่นเมื่อวานวันสุดท้ายผมก็จัดมาเลยครับ ก็ลองแกะดูครับ ภายในมีอะไรบ้าง โอ้ยังดี เปิดมาครับ จากที่เห็น ก็มีตัวเครื่อง มีอันนี้น่าจะเป็น ถังน้ำมันครับนะ ถังน้ำมันรู้สึกว่าเขาจะให้มา25 ลิตรครับ ตัวเครื่องก็เป็น Tohatsu 15แรงหาง17ครับ มีน้ำมันทูทีให้มา2 ขวดแถมมา อันนี้เป็น น้ำมันเฟืองท้ายครับอันนี้ผมสั่งเพิ่มเฟืองท้ายยามาฮ่าผมกะว่าใช้งานรันอินสักประมาณ10 ชั่วโมงครับผมจะถ่ายเฟืองท้ายทีหนึ่ง ที่เหลือก็เป็น อันนี้เป็นสายน้ำมัน สายบีบน้ำมันนะครับอันนี้ก็เป็นคู่มือการใช้งานหัวเทียนแถมมาให้เชือกกระตุก แล้วก็มีมาอีก นี่น่าจะเป็น ไว้คุมเครื่องครับนะก็โอเคครับ โดยรวมก็สมบูรณ์ดีเดี๋ยวยกเครื่องขึ้นแท่นครับผมก็ทำแท่นไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ผมทำแท่นรอแล้วเดี๋ยวยกเครื่องขึ้นแท่นลองสตาร์ทกันครับ โอเคครับนะยกเครื่องขึ้นแท่นเป็นที่เรียบร้อยครับแท่นที่ผมทำไว้ก็พอดีครับนะ แต่เครื่อง15แรงหนักอยู่เหมือนกันครับ40 กิโล ก็พอดีกับแท่นครับขั้นตอนต่อไปผมก็จะผสม 2T และลองสตาร์ทเครื่องครับนะมาดู นี่ก็เป็น 2T ที่ทางร้านให้มาครับจากร้านสุรพล อัตราส่วนที่เขาบอกผมมาครับนะ run-in 10 ชั่วโมงแรกครับเขาให้ผสม 2T 1 ลิตรครับต่อน้ำมันเบนซิน 25 ลิตร ผมก็ลองหารเฉลี่ยดูครับ 2T 1 ลิตรครับ ก็เท่ากับ 1,000 ซีซีครับนะเอาไปหาร 25 ลิตร ก็ตกแล้ว 1 ลิตรครับจะผสม 2T 40 ซีซีครับนะ 5 ลิตรก็ ผสม 200 ซีซีครับก็เดี๋ยวจะตวงกันครับผมก็ใช้เข็มฉีดยาใหญ่ น่าจะเป็นหลอดไม่ใช่เข็มฉีดยาเป็นหลอดสลิงใหญ่ครับนะ นี่ครับกับแก้วเท ก็อัตราส่วนนี้เป็นอัตราส่วนที่เขาบอกให้ run-in นะครับ ส่วนหลังจากใช้งานไปครบ10 ชั่วโมงก็จะเป็นอัตราส่วน 2T 1 ลิตรต่อน้ำมันเบนซิน50 ลิตรครับนะ มิวเข้ามาใกล้ไม่ต้องกลัว อุ้ย 2T สีน้ำเงินเลยอะ อันนี้ก็เป็น 2T สำหรับเรือนะครับ เรื่องยี่ห้อก็ไม่แน่ใจน่าจะเป็นของเขาแหละ นี้ก็50 ซีซี4 5 20 200เท่ากับ4หลอด นี่ผมก็ดูทีละ50ครับ เพราะมันตก40 ซีซีต่อลิตร5 ลิตรก็เท่ากับ200 ซีซี ก็ใช้ทั้งหมด4หลอดครับ ก็โดยประมาณครับ run-in ให้ผสมเข้มหน่อยครับ เพราะว่าเครื่องยนต์มันยังใหม่ครับนะ เราก็ใส่ 2T เข้มเพื่อการหล่อลื่นครับ แล้วผมก็หาข้อมูลมาจากเพื่อนพ้องพี่น้องที่มีประสบการณ์บ้าง แล้วก็ข้อมูลจากร้านบ้างครับ เมื่อกี้ก็ใส่ไปแล้ว2หลอดครับ เกิดอาการลูกเดินหายไปไหนไม่รู้หันไปดูลูกกันดิเอากล้องหันไป ลูก อ่านมานี่ต่อ ถ่ายต่อครับเมื่อกี้ใส่ไปแล้ว2หลอด100 ซีซีก็ใส่อีก2หลอดครับ แหมกำลังใส่ถ่ายลูกให้ซะงั้น <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับตัดต่อกันได้ ได้ยัง นี่ครับ ก็ตก40 ซีซีต่อลิตรนี่หลอดที่3แล้ว150แต่ลิ้นเหนียวมากเลย โอเคครบถ้วน200 ซีซี แล้วเราก็เติมกลับที่ใส่ของ เก็บไว้ใช้ได้ สีสันเหมือนน้ำหมึกเลย ผมก็การผสมก็จะผสมข้างนอกครับเขย่าได้ผสมในถังบางทีเดี๋ยวเราไม่รู้ กล้องเข้ามาใกล้หน่อย นะ เติมน้ำมันเรียบร้อยครับทีนี้ก็ต่อสาย นี่ผมก็ไม่เคยเลยครับนะมาทำคลิปนี้ก็เหมือนเป็นประสบการณ์ครับ ครั้งแรกที่เรามีเครื่อง <laughs> ก็เพื่อ ไว้เป็นอะไรดีอะ วิธีการหรือขั้นตอนสำหรับคนที่กำลังจะมีเครื่องครับ ก็ลองดูครับผมก็มองจากศึกษาดูบ้างถามคนนู้นคนนี้บ้างครับทองแดงนี่น่าจะเป็น มันมีลูกศรชี้ครับนะ ลูกศรชี้วิ่งมาน่าจะเป็นแบบนี้อันนี้น่าจะวิ่งเข้าเครื่อง
ทำไมมันลงน้ำอ่ะ
ไม่ต้องขึ้นมา
เอ้ย
ให้น้องอันนะ
น้าเล็บเอาข้างมาเลย น้าเล็บเอาข้างมา
ถูที่ไม่ได้ที่
ทำงานทำการบีบน้ำมันเข้าไปน่าจะ ไล่น้ำมันเป็นที่เรียบร้อยครับที่เมื่อกี้มันไล่ไม่ขึ้นครับน่าจะเป็นเพราะผมเติมน้ำมันน้อยไปหน่อย นี่ผมก็เอียงๆไล่ดูก่อนครับ มาเติมลงไปแค่5 ลิตรก่อนครับเดี๋ยวค่อยใส่เต็มถังให้ลองกระตุกกันดูครับ ไม่ได้มีปุ่มอะไรนะตุกเลยแล้วกัน โอ้ทีเดียวติด แจ๋ว ก็รันอินทีแรกจะมีควันนะครับเพราะว่าใส่พีทีเยอะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวใส่เกียร์มีเกียร์เดินหน้า ดูในใบพัดนี่
ไปทางไหน
มีเกียร์เดินหน้า ไม่ใช่ของเล่นลูก แก้วเลย ดูแรงเอาเรื่องครับ Tohatsu โอเค รู้เรื่องครับ เดี๋ยวทีนี้ไป test ของจริงกับเรือคิมเปิล330
เจ๊
แล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิป test ของจริงเวลาลงน้ำครับ โอเค ยอด